แม่รัดทั้งพี่แม่
โอ้บรรยากาศหนาวๆเด้อครับ
อีมันด้วย
นี่ จีมั่นกับมี่ จีมั่นครับกินสุกี้ สุกี้ตั้งเป็นหม้อเลย
ขวด
กู
นี่
ว่าสุกี้ยัง
โอ้โห โอ้ยลม นี่ครับ ใส่ครับกองไฟครับบรรยากาศหนาวๆนี่เลยครับ มา
โอ้ควันห่วยๆเลยมา
ควันห่วยๆแล้ว
แอมสั่ง
ห่อนๆแอมตั้ง
แปลว่าอะไรแอมซะ
อร่อยมาก
คือหูวะ
ไม่กระลูกตั้งนี้นะ
ว้าวเพิ่งคือหู เอากล่องมันบังกันเว้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวอายไปเอาไปต่ออีก
นี่ครับ
มันอย่างมือซ้ายมันต้องไฟมันบัง
สวยกันทำมาหากินสวยกันทำมาหากิน
แซ่บครับฮ้อนๆบรรยากาศหนาวๆพี่ สดเด็กกินอย่างฮ้อนๆมันแซ่บ นี่ครับนี่ครับ นี่ต้มฮ้อนๆเลย ขึ้นมาจากหม้อ นี่ โอ้ ควันห่วยๆฮ้อนๆเลย แซ่บพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆสิมันต้องแบบนี้ ใช่ไหมครับ
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิ บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ ชนแอวลันปัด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  แอวลัน
ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ถูกใจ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  ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ที่กูเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังอยาก
ลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 
ตอนที่เมาก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไม เราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสัก 1 ปี รอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน